สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่ห้าสิบสามนะครับข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หกพระคัมภีร์ได้อ่านไว้อย่างนี้นะครับว่า คนโง่รำพึงในใจของตนว่าไม่มีพระเจ้าเขาทั้งหลายก็เลวทรามและทำความอยุติธรรมที่น่าเกลียดน่าชังไม่มีผู้ใดทำดีพระเจ้าทรงทอดพระเนตรลงมาจากฟ้าสวรรค์ดูบุตรมนุษย์ทั้งหลายว่าจะมีผู้ใดบ้างที่แสวงหาพระเจ้า เขาทั้งหลายหันกลับไปหมดเสื่อมทรามเหมือนกันสิ้นไม่มีผู้ใดทำดีไม่มีคนเดียว บรรดาผู้ทำชั่วไม่รู้หรือคือผู้ที่กินประชาชนของเราอย่างกินอาหารและไม่ได้ร้องทูลพระเจ้าเขาทั้งหลายจะอยู่ที่นั่นอย่างหวาดกลัวยิ่งนักหวาดกลัวอย่างที่ไม่เคยเป็นเพราะพระเจ้าทรงกระจายกระดูกของคนที่ตั้งค่ายต่อสู้เจ้าเจ้าจะทำให้พวกเขาอับอายเพราะพระเจ้าทรงปฏิเสธเขา ขอให้การช่วยกู้อิสราเอลออกมาจากซีโยนเมื่อพระเจ้าทรงให้ประชากรของพระองค์กลับสู่สภาพดียาโคบจะเปรมปรีอิสราเอลจะยินดีเราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับข้าแต่พระเจ้าขอการอวยพรของพระองค์เจ้าเหนือพระวจนะของพระองค์พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์เจ้าโปรดนำพาข้าหลายมีทัศนคติอย่างเดียวกับผู้ที่เขียนพระคัมภีร์สดุดีได้มีเมื่อเขามองดูคนที่ไม่เชื่อพระองค์เจ้าและดูคนโง่อธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน จากพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเราสังเกตเราจะสังเกตว่าพระคัมภีร์ตรงนี้คล้ายกับสดุดีบทสิบสี่ครับเพียงแต่ว่าบทนี้จะใช้คำว่าเอลโลฮิมเวลาพระเจ้าจะใช้ภาษาเดิมว่าเอลโลฮิมส่วนในสดุดีบทที่สิบสี่ใช้คำว่าพระยาเวห์ นะครับในพระคัมภีร์ตรงนี้เราได้ข้อคิดยังไงอันที่หนึ่งครับก็คือว่าคนโง่คิดว่าโลกนี้ไม่มีพระเจ้า ในสิ่งแรกที่เราเห็นในข้อที่หนึ่งนะครับพระคัมภีร์ได้บันทึกห้าสิบสามข้อหนึ่งบอกว่าคนโง่รำพึงในใจว่าไม่มีพระเจ้าเมื่อเรามองดูคนโง่คนโง่กลับคิดว่าตัวเองฉลาดแต่ขณะเดียวกันเขาไม่คิดว่ามีพระเจ้าเขาอาจจะเป็นคนดีหรือคนเลวในสายตาของคนทั่วไปแต่สำหรับพระเจ้าคนที่ไม่เห็นว่ามีพระเจ้าสำหรับพระเจ้าคือคนโง่ทั้งสิ้นแหละครับ เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีความรู้ความชำนาญในกิจการงานของเขา แต่ว่าจิตสำนึกของมนุษย์เราเรารู้ว่ามีสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาตินั่นคือพระเจ้า อันที่สองครับพระคัมภีร์บันทึกบอกว่าเมื่อคนโง่เนี่ยนะครับทำกิจการของเขาพอไม่มีพระเจ้าไม่มีจริยธรรมอยู่ในจิตใจก็ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ผมไม่ได้หมายความว่า คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าจะทำสิ่งที่ชั่วร้ายทุกคนไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่กำลังบอกว่าถ้าในสังคมเนี่ยนะครับถ้าไม่มีพระเจ้าก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากในข้อที่หนึ่งข้อที่สามพูดถึงว่าเขาเองนั้นก็หลงเจิ่นไปหมดครับทำตามใจของตัวเองความชั่วไม่ได้หมายถึงการที่เราต้องไปฆ่าใคร นะครับแต่การที่เราทำตามใจของตัวเองนั่นก็คือความบาปที่น่ากลัวอย่างหนึ่งต่อไปครับในข้อที่ห้าข้อที่หกได้พูดถึงปลายทางครับแน่นอนว่าเมื่อปลายทางของพวกเขาพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าปลายทางของเขาพระเจ้าจะเป็นคนต่อสู้พวกเขาพระเจ้าทำให้เขาอับอายเพราะเขาปฏิเสธพระองค์พระองค์ก็ปฏิเสธเขาและพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าพระเจ้าจะให้อิสราเอลคือคนของพระองค์กลับสู่สภาพเดิมสภาพที่ดีหมายถึงอะไรครับเขามีความมั่นใจว่า แม้ว่าคนโง่จะอยู่รายรอบเขา แต่พระเจ้าพระองค์จะปกป้องลูกของพระองค์ความรอดจะเกิดขึ้นกับคนของพระองค์การปกครองจะอยู่เหนือคนของพระองค์และพระองค์จะนำเขาสู่สภาพที่ยินดี นำความยินดีมายังพวกเขานะครับในพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่ายาโคบจะเปรมปรีอิสราเอลจะยินดีเพราะอะไรครับเพราะเขากลับสู่สภาพดี วงเล็บเราทั้งหลายเองเหมือนกันครับคนรอบข้างเราจะเป็นยังไงเราไม่ทราบแต่สิ่งที่พระเจ้าต้องการจากเราคือเราเองจะต้องแสวงหาพระเจ้าและเมื่อเราแสวงหาพระเจ้าเราจะกลับคืนมาสู่สภาพที่ดีอยู่เสมอไม่ว่ายังไงก็ตามจะกลับคืนสู่สภาพที่ดีจะมีความเปรมปรีกลับขึ้นมาเพราะพระเจ้าจะเป็นผู้ดูแลเราอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าคนโง่รำพึงในใจว่ามีพระเจ้า โปรดอย่าข้าหลายลืมว่ามีพระเจ้าอยู่เสมอไม่ใช่เพียงแต่แค่จิตสำนึกในจิตใจแต่ทุกๆการกระทำข้าหลายจะตระหนักอยู่เสมอว่ามีพระเจ้าผู้ทรงเฝ้ามองข้าทั้งหลายข้าแต่พระเจ้าและยิ่งกว่านั้นให้สิ่งที่ข้าหลายกระทำทุกอย่างนั้นถวายพระเกียรติแด่พระองค์เจ้าเพราะรู้ว่าปลายทางของคนที่เขาชอบธรรมคือสันติสุขขณะเดียวกันปลายทางของคนโง่ก็คือความพินาศขอพระเจ้าปกป้องเขาทั้งหลายในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเจ้าพรครับ